ทำความรู้จักโครงการโรงเรียนผู้สูงอายุ
สวัสดีนะคะ ชื่อจีรนันท์ปิติฤกษ์นะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพนะคะทำงานที่เทศบาลนครรังสิตค่ะ ก็ตอนนี้ทำงานเกี่ยวกับเรื่องผู้สูงอายุนะคะ ก็ ย้ายมาอยู่เทศบาลประมาณตอนนี้อยู่ 13 ปีแล้วค่ะ ก็ทำงานอยู่ เกี่ยวกับเรื่องผู้สูงอายุมาตลอดค่ะ ของเทศบาลนครรังสิตนะคะ ก็เป็น ชุมชนเมืองนะคะ มีประชากรประมาณ 80,000 คนนะคะ ตอนนี้ผู้สูงอายุเป็นที่ 16% นะคะ ก็ถือว่าเข้าสังคมผู้สูงอายุมาระยะหนึ่งแล้ว ก็ด้วยนโยบายของเรานะคะ เราก็มองว่าการพัฒนาศักยภาพผู้สูงอายุก็เป็นหนึ่งในโครงการที่จะเป็นการพัฒนาผู้สูงอายุในกลุ่มติดสังคมนะคะ มันก็เลยเป็นเริ่มแรกของการมีโรงเรียนผู้สูงอายุขึ้นมานะคะ ของเรามีชมรมผู้สูงอายุอยู่ที่ 11 ชมรม มีคณะกรรมการชมรมละ 12 คน เริ่มแรกเลยเราก็เลยเอาคณะกรรมการมาเรียนนะคะ ซึ่ง คณะกรรมการชมรมหลักสูตรตอนแรกเป็นหลักสูตรของการที่จะมุ่งเป้าหมายให้เขาพัฒนาศักยภาพของชมรมของเขาก่อนนะคะ ซึ่ง มาเรียน2รุ่น รุ่นละ 55 คนนะคะ เรียนสัปดาห์ละ2วัน เรียนพุธกับศุกร์อยู่4เดือน ประมาณ100กว่าชั่วโมงนะคะ รุ่น1รุ่น2เป็นเรื่องของแกนนำ พอรุ่น3นะคะ คือกระแสตอบรับดีมาก คนมาเรียนกันวันนั้นมาสมัครกันช่วงระยะอาทิตย์หนึ่ง300กว่าคน เราก็เลยเปิด2รุ่นนะคะ พอรุ่น3เนี่ยเราเปิด2รุ่นและ2ห้อง เปิด2ห้อง ห้องวันพุธ ห้องวันศุกร์นะคะ ซึ่งเรียนห้องละปีไปเลยนะคะ ผู้สูงอายุเข้ามาเรียนเยอะมากนะคะ แต่หลักสูตรของเราก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะคะ เราก็ให้เข้ากับบริบทของผู้สูงอายุ จากรุ่น1รุ่น2ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำงานในชมรม การอยู่ร่วมกัน การพัฒนาสมาชิก รุ่นตั้งแต่รุ่น4ขึ้นไปมันก็เป็นเรื่องของการ ให้ผู้สูงอายุได้เตรียมตัวการอยู่อย่างไงให้มีความสุขในสังคมผู้สูงอายุนะคะ
จุดเด่นของโครงการโรงเรียนผู้สูงอายุ
ปัจจุบันของเราเป็นโรงเรียนผู้สูงอายุอยู่ที่รุ่นที่9 เป็นรูปแบบของการเรียนที่ค่อนข้างหลากหลายนะคะทำให้เขารู้สึกว่ามันแตกต่าง มันไม่ใช่ว่าอยู่ในห้องเรียนอย่างเดียวนะคะ เราพาไปเรียนนอกสถานที่ ซึ่งแต่ละรอบจะมีหลากหลายวิทยากรก็จะแตกต่างกันหลายคนนะคะ เราเป็นวิทยากรที่จ้างจากเอกชน ก็จะเป็นวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถทำให้ผู้สูงอายุเรียนแล้วสนุก มีความเข้าใจแล้วก็คือตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็วิชาก็แตกต่างนะคะ แล้วก็เรียนไม่ได้ซีเรียสมากมายนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องสอบของเราเรียนไม่มีการสอบ เราเน้นให้เขาเรียนแล้วก็มีความสุขในการเรียน ที่วิชาการไม่เยอะนะคะ เราเน้น สิ่งที่เขาได้นำไปใช้ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนเราจะมีการเหมือนเตรียมพร้อมเหมือนกับฟอร์มนะคะอุ่นเครื่องให้กับผู้สูงอายุโดยก็จะมีการสวดมนต์ร้องเพลงชาติแล้วก็มีร้องเพลงของโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะของเราจะมีโรงเรียนประจำโรงเรียนผู้สูงอายุแล้วก็มีการออกกำลังกายก่อนเหมือนว่าทำให้ผู้สูงอายุตื่นตัวก่อนที่จะเรียนนะคะเราสร้างให้เขามีความกล้ามีจิตอาสานะคะแล้วรูปแบบของการเรียนของเรานะคะมีตั้งแต่ เรียนในห้องจับกลุ่มเรียนนอกห้องอย่างเรียนคอมพิวเตอร์นะคะมีจิตอาสานอกสถานที่อย่างเช่นเขาอาจจะไป ทำกวาดลานวัดหรือว่าห้องน้ำในวัดหรือว่าไปเยี่ยมผู้สูงอายุที่เจ็บป่วยในชุมชนของตัวเองนะคะของเราจะแบ่งเป็น4ชุดการเรียนรู้นะคะชุดการเรียนรู้แรกก็คือ เรื่องสุขภาพนะคะเราก็จะเน้นให้เขาเรียนรู้เรื่องสุขภาพ การออกกำลังกายโภชนาการการดูแลตัวเองโรคบางโรคที่เกิดขึ้นใหม่เนี่ยอย่างเช่นโรคโควิดเนี่ยเราก็จะเอามาสอนเขาการให้คำปรึกษาคอยหน้าที่ในการพูดคุยเพื่อให้เขาได้เข้าใจเพื่อให้เขาได้ มีความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะการเรียนรู้ที่3นะคะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีก็เรียนเรื่องของคอมพิวเตอร์ไลน์แล้วก็เรียนทางมือถือด้วยนะคะอันที่4ก็คือเป็นเรื่องของวิชาเลือกเราก็จะให้เขาเลือกนะคะอย่างเช่นเขาอยากจะเลือกอะไร ทำอาหารทำอาชีพเขาอยากเลือกอะไรเราก็ให้เขาเลือกเรียนได้นะคะ
ภาพรวมจากผลลัพธ์ของโครงการที่เกิดขึ้นกับประชาชนในท้องถิ่น
สิ่งที่เรามองว่าเราประสบผลสำเร็จในการที่ทำให้เขาได้เรียนรู้ในสิ่งที่สังคมต้องการพัฒนาศักยภาพให้เขามีความรู้ช่วยเหลือตัวเองได้แล้วเขาก็มีความสุขนะคะแล้วก็สำคัญเลยเราก็คือเป็นต้นแบบของการเรียนรู้ที่ดีเป็นต้นแบบของการมีผู้สูงอายุที่สดใส มีความสุขเรื่องโควิดกระทบของเรามากนะคะเพราะว่าเราหยุดไป2เดือนเนี่ยวิชาที่เรากำหนดไว้มันก็หายไปเราก็คิดว่า ไม่แน่ใจว่าปีนี้มันจะได้เปิดไหมถ้าไม่เปิดเราจะต้อง เลื่อนไปปีหน้านะคะแต่ถ้าโควิดมันซาแล้วสามารถเปิดได้เราก็ต้องเรียน เบิ้ลอาทิตย์นึงอาจจะเป็น2วันนะคะซึ่งจะต้องดูสถานการณ์ก่อนก็ของเทศบาลนครรังสิตก็คือเป็นต้นแบบของการศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของเรียนผู้สูงอายุแล้วเราพร้อมที่จะให้คำแนะนำแล้วก็ให้ข้อเสนอแนะกับทุกที่ที่เปิดโรงเรียนนะคะหลายๆที่ก็เปิดโรงเรียนได้จากที่เขามาฟังคำแนะนำจากเรานะคะเราก็ยินดีนะคะให้ทุกเรื่องอะค่ะจนกระทั่งเรื่องการเขียนโครงการ การใช้งบประมาณว่าใช้จากไหนเราจะรูปแบบไหนบ้างนะคะของเราหลักๆเลยเราใช้งบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพของงบประมาณทำโรงเรียนผู้สูงได้อยู่แล้วเพราะว่าเป็นเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพนะคะ